ทักไทยสบายดีพี่น้องเอฟซีทางวังไทยหลกักกระพังเล่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สองเ้าเล่าพาซิมเนาะกิมนี่ก็อยู่กับลินคือเก่ามื่อวนจะพาทุกคนไปซิมหมักททรเรียนจ้าตอนนี้ก่าซีไปสื่อหมักททรเรียนเนาะที่นําเข่าจากประเทศไทยเห็นแหละเพราะว่าส่วนร้ายหมักททวเรียนอยู่สวรรค์ก่จะนําเข่ามาจากทางมุกดาหารเจ้าบกข่อยซีมีหมักททวเรียนทางปากเซ่ปันได้กะาีซสื่อไปต้อนแม่เนาะทุกคน เมือ่อนี้กาไก่สื้อหอดมือพักแล้วแล้วก็สิกลับบ้านแล้วก็เลยสไปหาเลาะหาซื้อหมอตัตทอเลียนไปตอนแม่เดยจะมมาเบิ่งห่านนี่มันห่านอันพี่น้องของหมูลินแฮะบโบเห็นสำเนาะเลยเด้กลับโง่ไปอันห่านแถวเสร็จในเมืองห่านบางห่านอาจจะถือเพราะว่าเมื่มอกอนนะ่ะหมูลินไปซื้อนะ่ะได้หลายๆเลยทุกคน กะแพ็กหนึ่งกาคนจะไล่เป็นเงินบาทเนะาะกะประมาณร้อยหาซิบร้อยหาซิปกะเลดอยู่ซีซีหาหากะตก๊กเทไรเดี๋ยวบวกลคูนหารไปเอาี่กะจะเข่าไปนอันนะั้นเนาะจะเข่าไปเสร็จในเมืองเสิิงแกผ่านสวนสาธารณะนะ เดลินกะจะพาทุกคนขี่อ้อมๆเบิงสวนสาธารณะเพื่อจะไปหอดเสร็จในเมืองเสยนที่อัน,นขายหมักครเรียนเลไยๆเนาะแถวหน้าิ่นจะขายหมักครเรียนเต็มทางเลยแต่ว่าราคากะขนขางจะสูงแน่แพ็กหนึ่งกะจะสามรอยขึ้นเมื่อสามรอยอันก็จะตกเป็นเงินเกืเกอบสามรอยปลายกะจะเป็น แสนหกเจ็ดสิบายพันขึ้นเมื่อนี่แหละเกิดยังหอดสองแสนหแหละกาจะพาทุกคนมาหลาอเบืองแคมป์ของงามแรงอันนีก้ก็จะเป็นริมฝั่งโขงงามแรงแล้วแนมไปกาจะเป็นหมกดหารกะคลิปเฮ้ากาจะพามาเลาะแคมป์ของตลอดนะทุกคนแต่ยังบ่วมีโอกาสที่จะได้ไปฝั่งหมกทหารเถืออเนาะเนาะพอส่วงนี่กา ถามันแหลกอันแหลกเป็นเงินบาทก็จะมีขาสูงกะเก็บเงินก่อนเนะาะหาโอกาสดีๆเนาะเงินลาวแข็งโตกขึ้นอีกน้อยหนึ่งขนาจะเด็ดไปพอตอนนี้กับโบไว้คือการน,นอหลินกับโบมีสตังอันนี้กัเป็นหานแพ้เมืองผาเนาะทุกคนเป็นหานที่ลินเคยมารีวิวที่หานอาหารติดริมฝั่งโขง งามกลางเวนก์กะธรรม,มาดาเนะถาเป็นงามกลางคืนกะงามบรรยากาศดีตัวน,นี้ก็ะแมนบ่อนที่เปินกำลังจะถมของใหม่จะเหตุการเจือนแล้วก็เหตุสวนสาธาแล้วนะแนมไปกะคือายหาดเลยเนาะงามงามคนก็นจะมาหลินลายแถวนี้ กะไม่ไว้รืดอแล้วกะบางคนก็จะกะมาทายคู่นะแล้ว,ว่ามือในบรรยากาศบ่หสุปันใดคือฝนฝนสตกซองนี่กะฝนตกตลอดนะอยู่เลาวบ้ามือตกนี่ฮะกะจะพาทุกคนเบิ่งน้อยหนึ่งผูจับกอกนกนกะเสลียงสเสลิงอะไรบัานี้แกลงไปแกงมาขี่เขามาเบิ่งน้อยหนึ่งเนาะมาแอบซองเบิงผู้บ่าวฟังไทยก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ซ <S an> เห็นอยู่บ่แนมไปกับซัมโตมดแล้วนะ <S an> แถวนี้กะดึงหน่อยไว้ลุดนลายเนาะเข้ามานังลิ้นอันนี้กับมูลินเซลลิซาลิซาลิซาพาเพิ่นมา่ายคูบเลยเพิร์นจะทายคู่โตลินเองนะกับบอพรนะหัวหยงหวัวหยองอยู่บอพรดิจะทายคู่เฮ็ดเวียก เอเดียกไม่เมื่อยอเมือมอม่อสภาพบึงบดายเลยเดี๋ยวจะม่แอบซองเบึงผูบาวฟังไทยเด็กน,น, <c oughs> น,นี่กลินเองนะเดี๋ยวจะค่อยบึงกรบ,บันนี้บันนี้กะจะกรับแล้วจะไปเบิ่หงมักครเรียนต่อหลังจากที่นี้เวียงออกมาสองวิว ทรงวิวนี่กระหอดเลยนะทุกคนห่านอันคล้ายหมักทุเรียนห่านทําอิดเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนราคาเท่าไรโหอ,อ๋อตัวนี้จะไหลเป็นเงินกีบเนะแสนกีบอ,อ๋อแสนกีบบัวใหญ่แต่ว่ามันจากซซำเดี๋ยวจะออกไปห่านอื่นเนาะตัดผ่ามาที่ห่านนี้ได้แล้วสลังไปซื่อไว้มร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน ลายเป็นเงินบาทสามร้อยสี่ราทแสนปลายเนาะตอนนี้กำรับรับจ้าสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามคนในยเด้อจ้าพบกันคลิปหนะ้าบายบาย